おはようございます
おはようございます
ตอนนี้ผมกำลังอินครับ แซลมอนที่บอกว่าอินก็อินไดแก้แอร์ไดกิ้นนี่ครับผมนี่เครื่องนี้เลย
おはようございますไดกินชวนพักชวนผ่อนคลาย เย็นสบายสบายโลกสดใสสไตล์เรา ส่งต่อความเย็นไปโว้ ไดกิน
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น